ในอยู่เพราะว่าอะไร กลับมารอบนี้ว่าจะมาไลฟ์สดกลุ่มปิดเลิศๆก็มาเจออะไรไม่รู้บ้าๆบอๆก็ แต่เราเป็นผู้นำเนาะเราเข้าเป็นผู้นำเขากะ จะมาอ่อนแออะไรจะมาเป็นมางอมาแงกอะไรคอยต้องแข็งแรงอย่างเดียวจิตใจต้องเข้มแข็ง ถึงแม้ภายในเรามันจะอ่อนแค่ไหนแต่ว่า นั่นแหละ
อ่ะ ทุกคน หลังจากที่ได้ดูคลิปนางเนี่ย มาคิดทบทวนเลย ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นฉันรู้สึกว่า ฉันทำพฤติกรรมที่ไม่น่ารักเลยไม่น่ารักอย่างยิ่ง แล้วฉันทำให้ คนที่ฉันรักเนี่ย แบบ เขาน้ำตาตกอะเธอ เขาทำให้ฉันนะทำให้เขาแบบ ต้องเครียด ต้องมาเจอกับอะไรไม่รู้อ่ะ คือ ฉันทำให้เขาผิดหวังอ่ะ ฉันรู้สึกว่ามัน การกระทำนี้มันไม่โอเคมาก ฉันทำตัวไม่น่ารักมากที่สุด เลย ซึ่ง มันเป็น พฤติกรรมที่ไม่น่าให้อภัยอย่างยิ่ง แล้วฉันบอกเลยว่าฉันน้อมรับทุกอย่างนะคะซึ่ง นะคะในคลิปนี้ก็บอกตรงๆว่า เอาจริงผู้ใหญ่บ้านนะคะเขาไม่ได้มีส่วนร่วมในการด่าหรืออะไรทั้งนั้นเขาไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรเลยนะคะไม่ได้อยู่เบื้องหลังเบื้องหน้าเบื้องเขาไม่ได้อยู่เบื้องไหนทั้งนั้นนะคะการออกมาด่าคือฉันก็ออกมาด่าเองฉันก็ออกมาด่าแบบเป็นเหมือนคนปกติที่ติดตามข่าวติดตามสื่อติดตามเรื่องหลายๆเรื่องฉันก็ออกมาด่าของฉันเองเขาไม่มีแบบส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งนั้นนะคะ ที่ไปเจอกันก็คือมันก็เป็นฟีลแบบ แฟนคลับไปเจอศิลปินก็แค่นั้นแหละแล้วศิลปินเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธ FC เขาเรียกอะไรต้อนรับ FC ตามมารยาทก็แค่นั้นแหละ แล้วเมื่อวานนี้นะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อีกอย่างหนึ่งที่ผอ.อยากจะ ออกมาขอโทษก็คือผอ.เนี่ยไปพูดพาดพิงถึง คุณบอยแล้วก็คุณแอนในไลฟ์สดเมื่อวานนี้ อันนี้คือ ฉันผิดมากจริงๆฉันผิดมากจริงๆคือมีคนส่งคลิปมาให้ดูบอกผอ.เธอไปด่าเขาอีกเดี๋ยวอุ้ย เราไปดูเอ้ยฉันก็ด่าเขาจริงๆว่ะฉันด่าเขาจริงๆฉันพาดพิง ฉันรู้สึกแบบโอ้ฉันพังมากอ่ะฉันมันกำลังแบบทุกอย่างมันกำลังไปได้ดีทุกอย่างมันกำลังแบบอยู่ดีๆอ่ะแล้วฉันมาเป็นคนที่ทำพังอ่ะฉันรู้สึกแบบ ฉันไม่โอเคกับตัวเองนะฉันรู้สึกว่ามันแบบ มันไม่น่าให้อภัยวันนี้ก็เลยอยากจะมาขอโทษนะคะคุณบอยกับคุณแอนที่เมื่อวานเนี้ยที่ได้ พูดพาดพิงนะคะในทางไม่ดีให้กับทั้งสองแล้วก็ทำให้ทั้งสองเนี่ยได้รับความเสียหายนะคะแล้วก็ FC ต่างๆก็ไม่ปลื้มหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะผอ.นะคะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะทั้งสองมาณโอกาสนี้นะคะแล้วก็ สัญญาว่ามันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะมันจะไม่เกิดแน่นอนนะทุกคนนะ คือผอ.รู้สึกผิดหวังกับตัวเองมากเหมือนกันว่า เมื่อวานนี้ฉันทำอะไรลงไปนะคะแต่ใดๆนั้นก็คือก็เรียกสติแล้วก็คิดทบทวนนะคะแล้วก็ กราบขอโทษคุณบอยแล้วก็คุณแอนนะคะเป็นอย่างยิ่งในความผิดพลาดในความ คิดน้อยของเราเนาะ ก็ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่ส่งมาให้เนาะ คือก็ FC ก็คือน่ารักมากก็คือแบบว่าเข้าใจในทุกสิ่งทุกๆอย่างนะคะแล้วก็พอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ ยังรักยัง support ยังจับมือกันไปนะคะแล้วก็อย่างที่บอกก็คือแบบขอโทษอย่างสุดซึ้งจริงๆว่า คือเฮ้ยฉันพลาดอะเมื่อวานนี้ฉันพลาดมากฉันพลาดจริงๆ ที่ไปเอ่ยถึงเขา หลังจากนี้ก็คือจะ ไม่ไปเอ่ยถึงเขาหรือถึงใครที่มันจะสร้าง ความไม่สบายใจนะคะให้กับศิลปินที่เรารักเนาะเราก็จะ มาโฟกัสที่ จุดเริ่มต้นของเราว่า เราเริ่มต้นมาแบบไหน เราก็จะไปโฟกัสแล้วสานต่อนะคะ ในสิ่งที่เราทำมานะเราอย่าหลุดโฟกัสพอจะไม่หลุดโฟกัสแล้วจะ คือก่อนที่จะ ทำอะไรก็ต้องคิดก่อนเพราะว่าวันนี้เรารู้สึกว่าคือเราไม่ใช่แบบ เราก็ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้ เราไม่ใช่คนแบบเราไม่ใช่คนธรรมดาปกติเราเป็นคนที่เฮ้ยมีคนจับจ้องมีคนคอยที่จะแบบเล่นมีคนที่จะคอยปั่น คือมันมีเข้ามาเยอะเราจะเป็นคนคนเดิมไม่ได้เราจะพูดแบบ ไม่คิดไม่ได้เราจะ ทำพฤติกรรม แบบไม่คิดหน้าคิดหลังไม่ได้ ก็ให้ เหตุการณ์ครั้งนี้มันเป็นเขาเรียกว่า บทเรียนให้เราว่า เราต้องคิดเยอะขึ้นเพราะทุกวันนี้ เรามีคนมาโฟกัสในชีวิตเรามากขึ้นเราจะทำตัวแบบอะไรก็ได้ไม่ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นก็กราบขอโทษอีกครั้งนะคะคุณบอยคุณแอนที่ไปพาดพิงล่วงเกินเมื่อวานนี้ นะคะ ก็ รู้สึกผิดมากรู้สึกผิดจริงๆนะคะ แล้วก็ สุดท้ายนี้ก็ชีวิตยังต้องเดินต่อไปนะคะแล้วก็ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆที่สดใสแล้วก็ เดินจับมือ นะคะร่วมกันต่อไปนะคะ ก็นะ จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ สิ่งสนุกสนานนะคะมาให้ทุกคนเหมือนเดิมนะคะเจตนารมณ์เคยเป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้นนะคะผิดพลาด ก็ น้อมรับ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะเพื่อสิ่งที่ดีกว่าเนาะก็ move on ต่อไปค่ะ แล้วเจอกันในเวอร์ชันใหม่เนาะ
เอาตรงมันบ่เกี่ยวกับข่อย บ่รู้ว่าเป็นหยังกันเพราะว่าข่อยลงเครื่องบินมา เมื่อยคักพี่น้องแบบว่าเมื่อยเหย้าแบบเหย้าเนี่ย นางเครื่องบินมันเมื่อยนะพี่น้องก็เลยพอได้เบิ่งแล้วก็เครื่องบินก็สามารถเบิ่งหยังได้ไม่สามารถดูอะไรได้เลยแล้วผมก็ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นพอมาเหยียบเมืองไทยปุ๊บอ๋อก็เห็นมันเด้งมาเขาจะส่งมาแต่ผมไม่ได้ดูว่าวันนี้ผมเป็นวันที่ผมยุ่งมากทำงานนั่นนี่ผมมีสอบแล้ววันนี้แล้วก็มีซ้อมกลุ่มปิด EP ที่43นะครับผมรับเชิญเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นมาพี่เจนนี่มาถึงพรุ่งนี้นะครับพี่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นมาถึงพรุ่งนี้นั่นแหละ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังกันแล้วบัดเนี่ยพอลงปุ๊บออกเขาเห็นแล้วอย่างนั้นอย่างนี้กันซึ่งจะต้องชี้แจงก่อนว่านะครับ พูดทุกครั้งเสมอว่า ผมไม่เคยสร้างศัตรูกับใครไม่เคยมีเจตนาจะไปยุยงส่งเสริมให้ใครไปด่าทอใครไม่สนับสนุนให้ FC โตเกียวเราเนี่ยไปล่าลานใครหนึ่งข่อยบ่เคยมีเจตนาที่จะไปบอกคนหรือ support คนหรือคนไปด่ากันไม่มีสองนะครับโตเกียวมิวสิกนี่ผมบอกเลยว่า FC เราอยู่เหมาะเหมาะแม่แม่ในขอไก่เฮ้าผมจะบอกเสมอแต่ว่าถ้ามันเกิด limit ห้ามว่าได้มันก็เป็น limit ของตรงนั้น อะไรที่มัน อยู่นอกสายตาเราคือคนไทยมัน70 ล้านกว่าคนสมมุตินะ ผมไม่สามารถไปห้ามปรามทุกคนได้แต่สิ่งที่ผมทำได้คือผมมีเจตนาที่ดี ดีคืออะไรบอได้มีเจตนาที่ว่าโตเกียวมิวสิกผมบอกเลยว่าเฮาอยู่กับเฮาเด้อเฮาไปสนใจไปซ่าไผ เราอย่าไปซาใครเราอยู่กับเราอยู่กับค่ายโตเกียวใครบอกเสมอไปรีเบิ้งทุกคลิปเลยไม่เคยจะไป support ว่าไปได้เพื่อนพระพนี่ ใครไม่เห็นด้วยกับเราก็ปล่อยเขาไปอันนี้คือผมบอกเสมอใคร ไม่ชอบเราไม่รักเราก็เป็นสิทธิ์ของเขาเพราะทุกคนมีสิทธิในการใช้ชีวิต บนโลกใบนี้ใครที่ไม่ชอบเราก็ปล่อยเขาไปหรือใครชอบเราก็ยินดีต้อนรับซึ่งตอนนี้ ผมจะบ่แบกรับปัญหาตรงนี้เพราะว่าอย่างว่าตีแต่สิ่งที่ผมจะบอกคือไม่เคย support ให้ใครไปด่าใคร ไม่เคยอยู่เบื้องหลังของการ ให้คนไปด่าคนนั้นคนนี้นะครับซึ่ง ถ้า FC ติดตามผมอ่ะจะรู้ดีว่า ผมเป็นคนตรงๆ ทำไมผมถึงอยู่รอดปลอดภัยทุกวันนี้เพราะอะไรผมมีอย่างผมมาออกสื่อบททุกอย่างตามที่ผมคิดเลย ตามที่ผมคิดคือผมพูดอะไรผมคิดอะไรออกผมพูดตามที่ผมคิด อีหลีพี่น้องเขาว่าอีหลีใครคิดยังออกใครว่าตามนั้นเลยรู้เรื่องเรื่องอะไรส่วนเรื่องเรื่องบ่มีการตัดต่อพอ ขอบคุณน้ำจากบ้านฮักสกาย มือพูดทักอยู่ไหนเนาะนี่สู นั่นแหละผมไม่เคยจะมีเจตนาให้ใครไปว่าร้ายใครหรือ ต่อต้านหรือเขาเรียกว่าอะไรโจมตีใครเนี่ยอันนี้คือไม่มีในสมองนะครับซึ่งผมเนี่ยพอซื้อว่าอ่ะตอนนี้เห็นมีประเด็นใครกับใคร ใคร พอซื้อ กับเป็น FC โตเกียวที่ ไปละล่านคนอื่นหรือไปคอมเมนต์ผู้อื่นหรือวิจารณ์ผู้อื่นหรือพาดพิงผู้อื่นนี่อันนี้ก็เห็นด้วยอันนี้บอกตัวไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเด็ดขาดเลยเพราะว่าอะไร ในวงการเนี้ย ผมไม่มีศัตรูใครนะผมอยู่กับคนไปไหนมีแต่คนรักมีแต่คนเอ็นดูซึ่งผมจะไปสนับสนุนให้คนด่ากันเนี่ยไม่มีทางอยู่แล้วอันนี้บอกตรงนะว่าไม่มีทางแต่ปัญหาตรงนี้ผมแก้ให้ไม่ได้เพราะผมแค่บอกว่าโอเคผมจะบอกว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเด้อ เพราะว่า แต่ว่าเห็นข่าวๆเห็นคอมเมนต์เห็นข่าวอย่างนี้ก็ไม่เห็นด้วยในการที่พาดพิง1 2 3 4นะครับแต่บางทีมันเกินจากคำว่าห้ามนะครับซึ่งต้องเข้าใจข่อยน้ำมา ข่อยเห็นหลายอย่างมากมากข่อยบริหารคนข่อยอะไรมาไม่หมดซึ่งบางอย่างที่ข่อยควบคุมอะไรมันกับควบคุมอะไรอีหลีพี่น้อง ก็อย่าเราว่าควบคุมไม่ได้หมายถึงว่าในส่วนที่เราไม่ได้มีสิทธิ์ไปควบคุมใครเพราะทุกคนมีสิทธิคิดเห็นใช้ชีวิตในบนโลกใบนี้ แล้วผมไปหามไปบอกห้ามได้ ปราบปรามได้แต่สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ตัวเราเองด้วย ก็เหมือนมันมีคนด่าค่อยน่ะข่อยบ่นั่งไปซีเรียสดิไม่เอา มีคนโจมตีค่อยทุกวัน โจมไปเถอะเพราะสุดท้ายแล้วโลกเขาเห็นบุญบารมีปู่ย่าตายายว่ากสิปุปรักษาอยู่ตัวในกระไดตัวพี่น้อง แม่นบอ ข่อยก็เรียกว่า อย่างน้อยใครไม่เห็นตัวเราเห็นพระเห็นฟ้าเห็นดินเห็น FC เห็น คนเฮามันบอกว่าดีอะไรบ่ดีมันก็จะเข้าเจ้าของเบิร์ดตัวอะไรก็ได้นะพี่น้องเนาะซึ่งข่อยบอกเลยว่าข่อยบ่มีปัญหาอย่างกับใครทั้งสิ้นในวงการนี้ไม่มีปัญหากับใครนะไม่ขอมีศัตรูกับใครแล้วก็อยู่อย่างนี้อยู่กับ FC โตเกียว FC ผู้ยักษ์กินเลี้ยง ใครบัตรจองตัว EP 43เนี่ยคนเข้ากลุ่มมันตัวนี้ 5,000 แล้วนี่ ก็อยู่กันอย่างนี้ได้ไม่ได้ไปมีอะไรกับใครดิ แต่ย้ำว่าไม่เห็นด้วยกับการไปพาดพิงบุคคลอื่นหรือดึงบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องกับ พวกเรานะครับซึ่งเราขออยู่กันแบบโตเกียวมิวสิก ไป on tour ไปสนุกสนานกันอย่าไปเป็นกับศัตรูกับใครเถอะเพราะทุกวันนี้ศัตรูก็เยอะพอแหงแล้วแต่ในวงการบันเทิงไม่มีผมไม่ทะเลาะกับใครนะผมบอกไว้ก่อน ไปที่ไหนเขาต้อนรับหมดเขาเอ็นดูเขานี่เพราะเราเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตัวเขาเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตัว ไปชนแก้วกับเขา หัวเราะคืออะไร เอาตรงนะครับซึ่ง มันมีคนชนแก้วกับผมเยอะมากกว่านั้นนะซึ่งเขาก็มาในฐานะ FC อันนี้บอกขออธิบายให้ซี่เบิ้งเอาบอกคำยืดกันเดี๋ยวเนาะเพราะว่าเขาอยู่ในหมวดเจริญแล้วหมวดบอดึงดราม่าหมวดแล้วแต่ใครจะเป็นอะไรนะครับสังคมเห็นเองคอมเมนต์เป็นเอกฉันท์เวลาที่มีดราม่าหรือมีอะไรต่างๆเนี่ยคอมเมนต์ทุกอย่างจะเป็นเอกฉันท์หมดนะครับซึ่งคนที่พูดความจริงพูดกี่ครั้งก็ตรงไปตรงมาพูดจาฉะฉานไม่มีพูดวนไม่ต้องอืมอะเอออะอืออะเออเอออาไม่มีบอกคือออกพูดปังปังปังเพราะเขาคือ มาจากสมองเขาบ่มีสคริปต์เวลาเราพูดอะไรเวลาเราคิดอะไรมันออกมาจากใจเราเลยมันค่อนข้างที่จะ ชัดเจนนะครับซึ่งย้ำอีกทีนึงว่าไม่เคยเห็นด้วยกับใครที่ให้พาดพิงใครแล้วก็ ถามว่าตอนนี้ถ้าจะทำได้คือปราบปรามคืออย่าไปเอาพระพุทธมาเหมือนน้ำเขาถอเขาอยู่มาแม่น้ำตัวเขียวเขานี่แหละ FC พูดได้กะสร้างแล้วพี่น้องเนาะเขาจะเลื่อนแล้วเขาลุงเรื่องแล้วเขาไปวัดยุโรปแล้วเขาจะเป็นหลงกลอีหยังบางทีเราจะไปหลงกลกับกลอะไรที่มัน จะมีกลยุทธ์ที่ นี่แหละพี่น้องเป็นอย่างมันคือเป็นบุญไหว้เจ้ากระเบื้องอรวดข่อยบ่สามารถเบาอะไรบ่อยากเบา อันที่บ่เกี่ยวข่อยเรื่องนี้มันก็บ่เกี่ยวข่อยอยู่แล้วแต่ว่าข่อยก็จะบอกทนายว่าFC มันก็เป็นเพื่อกับเป็น FC เฮามีสิทธิ์ซอยอย่างไรในแน่เฮากับปราบปรามคือยาเถาะอย่าเฮ็ดเถาะ อยู่จังสี่ล่ะเอาซ้ำเฮ็ดซ้ำเคยเฮ็ดซะอะไรมันบ่ม่วนบ่เลิศอย่าไปเฮ็ดเถาะอันนั้นซั่นน่ะ ตอนซุมื้อนี้เฮาไปฮอดยุโรปแล้วไปฮอดพูนแล้วเฮาบ่ฮู้กลับไปหม่องเก่าเด้ ใครอยากเว้าก็เว้าไป ซุมมาก็เว้าบ่เศร้าน่ะถือสังคมด่าไปเองจัดการเดี๋ยวสังคม FC เขาจะจัดการเองเราอยู่นิ่งๆเลิศๆแล้วถ้าใครจะบอกว่าผมอยู่เบื้องหลังของอะไรนี่บอกเลยว่าคิดผิดนะครับ ซึ่งไปเอามาเลยว่าหลักฐานว่าผมอยู่เบื้องหลังใครใครให้ใครด่าใครผมไม่มีทาง ไม่งั้นผมไม่เจริญถึงวันนี้หรอก ถ้าวันนี้ผมพูดจริงก็ให้ผมเจริญรวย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 ไปอีกผุนด้วยระดับประเทศระดับโลกระดับ นานาชาติผุนเด้อชาติ นะครับซึ่งมันมีหลายคนแหละอาจจะคิดว่าใครอยู่เบื้องหลังของอันนั้นอันนี้ไปหามา ฉันไม่เคยไปมีคอนแทคส่วนตัวเลยแม้กระทั่งวันนี้ฉันเห็นมันมีเรื่องกันฉันก็อยากให้มันเศร้าจะเป็นทะเลาะกันตัวสูแล้วทะเลาะกันมีแต่คนภายนอกทะเลาะกันแหมคนภายในไม่รู้เรื่องเป็นอะไรกัน คนภายในคือยังสิบงนะครับซึ่งผมก็ส่งข้อความไปหาพี่แอนตอดีแล้วว่า พี่น้องส่งกำลังใจให้นะ อีกอย่าง น้องเข้าใจพี่ทุกอย่างแล้วก็ส่งกำลังใจพี่แล้วก็มาแจ้งเจตนาและจุดประสงค์ว่าน้องไม่ส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับตรงนี้บ่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับตรงนี้ เห็นทะเลาะกัน น้องก็บ่สบายใจแต่ว่า มาแสดงความ คือส่งไปเลยว่าแสดงความบริสุทธิ์ใจเลยว่า เราไม่มีผลกับอะไรกับเรื่องนี้นะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตรงนี้ คือผ่านสินะ ถามว่าเรื่องนี้ข่อยบ่บอกอะไรเพราะมันเป็นเรื่องของข่อย แต่ว่า FC ข่อยก็หลายอยู่ในหันข่อยก็ต้องปราบปราม ให้บ่พี่น้อง ข่อยบ่ยานดอกทั่วหลอกทั่วโลกพออย่างนั้นที ข่อยบ่รู้ใจแม่ ข่อยบ่ได้อยู่เบื้องหลังไผทั้งสิ้นถ้าข่อยอยากด่าเนาะข่อยบ่ใส่ผู้อื่นด่าดอกข่อยด่าเองเลยแต่ก็ฮู้อยู่ ถูกไหม FC ว่าไหมเอา คนอย่างผู้บ้านฟินแลนด์นี่ ถ้าจะด่าใครนี่ ไม่ใช้ใครเป็นเครื่องมือ ไม่เหมือนใครคนอื่นหรือใครอะไรแล้วแต่เขาฉลาดใช้คนอื่นใช้เป็นเครื่องมือแต่ว่าผมไม่ฉลาดผมด่าเองเลยถ้าผมอยากด่าใช่ไหมเอา ไม่เคยส่งเสริมให้ใครไปด่าใครนะถ้าอยากด่าโพสเองเลยอย่างที่เห็นนั่นแหละ แมนบอก ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยอยู่นะในการเหนื่อยสมองเหนื่อยกายไม่เหนื่อยแต่ว่าเหนื่อยสมองในการที่แบบว่า วันนี้มาก็ต้องมาขายบัตรออนไลน์พาลูกๆโตเกียวหาเงินหาคำลูกๆค่ายโตเกียว มาเจอดราม่าอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ได้เกี่ยวกับเราอ่ะ ดราม่าอะไรก็ไม่รู้ ที่มันเป็นเรื่องของเฮา แล้วเฮาเป็นคนสั่งแต่มันก็เกี่ยวกับเฮาอยู่นิดๆอยู่ ในฐานะที่มันเกี่ยว เดี๋ยวช่วยพูดให้แต่ว่า มันไม่มีผลต่อตัวค่อยนะเพราะว่าสุดท้ายแล้ว ความบริสุทธิ์ใจความจริง ความพูดจาตรงไปตรงมาพูดกี่รอบเหมือนเดิม จริง น้ำตาตกในบอตกในอยู่เพราะว่าอะไร กลับมารอบนี้ว่าจะมาไลฟ์สดกลุ่มปิดเลือดก็มาเจออะไรไม่รู้บ้าๆบอๆก็ แต่เราเป็นผู้นำเนาะเราเข้าเป็นผู้นำเขากะ จะมาอ่อนแออะไรจะมาเป็นมางอมาแงกอะไรคอยต้องแข็งแรงอย่างเดียวจิตใจต้องเข้มแข็ง ถึงแม้ภายในเรามันจะอ่อนแค่ไหนแต่ว่า นั่นแหละ ในใจเรามันอ่อนยิ่งกว่าลูกปุ่งแค่เอาเข็มมาเจาะก็แตกแล้วแต่ด้วยว่าหน้าที่การงานเราฐานะของเรามัน วุฒิเรามันต้องมีความผู้นำมันต้องมีไม่สามารถจะไปปะทะกับใครได้แล้วเพราะว่าเราเลยจุดตรงนั้นมาแล้วเราเจอมาแล้วไปยุโรปกลับมารอบนี้มีคิวงานกลับไปอีกเป็นสิบสิบคิวมูลค่าตีไปหลายสิบล้าน ต้องใส่ใจเรื่องงานมากกว่าจะมาใส่ใจเรื่องอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็เข้าใจแหละว่านักข่าวหากินกับข่าวเรา ตีข่าวไปทั่วทิศทั่วแดนก็เขาได้เงินเนาะเราก็ห้ามเขาไม่ได้ แต่สิ่งที่เราต้องมีคือความจริงใจความซื่อสัตย์ ความถูกต้อง เราจะเจริญ ก็ขนาดอยู่เมืองนอกก็ยังมีเรื่องมีราวโอ้โหผมไปหาเงินอยู่นั่นก็ยังเขาก็ยังหาเรื่องผมผมไม่พูดถึงเลยแล้วแต่จะทำเอาเถอะให้คนดูเอาซะ ให้ซีดูเอารวด แต่ถ้าจะบอกว่าผมอยู่เบื้องหลังของใครเนี่ย ผิดนะเพราะว่าผมไม่เคยอยู่เบื้องหลังของใครแล้วก็ถ้าคิดว่าผมอยู่เบื้องหลังใครไปหาข้อมูลมาไปหาทางมาครับเพราะว่า ผมไม่เคยไป support ผู้ใดทั้งสิ้นมีแต่เขามา support ผมบอซื้อ ใครสิไปหาจ้างคนไปได้พระพอดีเห็นอย่างในเมืองข่อยเองกับมีซื้อในมือข่อย อยากได้ดอกข่อยพูดเลยข่อยได้ชวนขึ้นเลยข่อยไม่ได้ไปยืมเพื่อนพวกนี้ยากมันยากดอก ข่อยย้ำอยู่ว่า คนไทยมัน40-70 กว่าล้านคนมันห้ามกันบ่ได้ดอก